Foodwork วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับ 2 สุดยอดวัตถุดิบที่มีชื่อว่าจักจั่นทะเลกับผักลิ้นห่านครับ แล้วก็จะพาไปชิมเมนูจากชาวบ้าน เมนูง่ายๆที่ทำมาจาก 2 วัตถุดิบที่ว่านี้ด้วยครับ ส่วนใครนะครับที่รักการทานแกงไตปลาเป็นชีวิตจิตใจ วันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะเราจะสอนวิธีการทำไตปลาแห้งสูตรเด็ดจากชาวภูเก็ต ตัวจริงเสียงจริงเลยครับ ปิดท้ายด้วยเมนู Foodwork เมนูของผมในวันนี้นะครับมีชื่อว่าจักจั่นทะเลลอยแพทำไมต้องลอยแพและรสชาติจะแซ่บสักแค่ไหน ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ Foodwork วันนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ ผมนัดกับพี่หวานคนท้องถิ่นของที่นี่เอาไว้ เพราะว่าผมอยากได้แกงไตปลาแห้งนะครับ อีกหนึ่งวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อของชาวภูเก็ต เอาไปเป็นส่วนประกอบในเมนูของ Foodwork ในวันนี้ครับ ผมนึกว่าไตปลานี่คือเป็นเหมือนน้ำพริกเหมือนพริกแกงแล้วก็เอาไปทำเป็นแกง
อ๋อแกงก็ได้ค่ะแต่อันนี้คือจะทำแห้งแต่เก็บไว้ได้นาน
แต่ว่ากินแห้งๆอย่างนี้ก็ได้ อ๋อแล้วคืออันนี้ก็ไปทำแกงได้ด้วย
ค่ะได้ค่ะ
<laughs> แต่ว่าความเผ็ดแบบนี้มันเป็นลักษณะแบบเผ็ดร้อน เหมือนเรากินพวกคุณลองเนื้อปลาทูหรือเนื้อปลาทูน่าไปคั่วนานๆ
ค่ะใช่
มันจะมันแล้วก็หอมแบบนี้และยิ่งถ้ามีข้าวสวยร้อนๆหรือกินกับขนมจีนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะได้
โดนใจมากเลยครับพี่ อันนี้คือเป็นสูตรที่พี่หวานคิดเองด้วย
ค่ะ ค่ะคิดเองคิดเอง
พอจะถ่ายทอดให้ผมได้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับพี่หวาน
ค่ะมีไตปลานะคะเครื่องในปลาค่ะก็เอามาหมัก
ก็คือเครื่องในของปลาต้องเอาไปทำอะไรมาก่อนไหมสดๆเลยเหรอ
เอาไปดองดองค่ะ
เอาไปดองยังไงครับต้องดอง
ดองใส่เกลือ2 เดือนได้
ไม่เหม็นนะพอพูดว่าเอาไปดอง2 เดือนจะคิดว่ามันจะมีกลิ่นเหมือนปลาร้าแต่ไม่นะไม่มีกลิ่น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละแบบ
มันเป็นกลิ่นแบบเหมือนปลาเหมือนความเค็มจากทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันกลิ่นของทะเลนะครับแล้วก็มีตะไคร้ที่สับมาละเอียดแล้ว
อ่าใช่ ค่ะ มีตะไคร้มีข่า
มีข่านะครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
แล้วก็อันนี้เป็นส้มแขกค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น
แล้วก็มีเครื่องแกงแล้วก็มีกะปิ
กะปิพริกไทย
มีพริกไทย
น้ำตาล
แล้วก็กะทิ
กะทินิดหน่อยและอันนี้คือเนื้อ
นิดหน่อยปลาโอค่ะย่างแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อปลาโอย่าง
ค่ะใช่
ครับพี่หวานเราเริ่มจากอะไรก่อนครับอันดับแรก
ค่ะใส่ไตปลาก่อน
ใส่ไตปลาก่อน ว้าว ไตปลาของแต่ละที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้หรือทางภาคกลางหรือตามเนี่ย
อ่าฮะภาคกลางไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกันคือมันจะมาจากปลาคนละชนิดกันใช่ไหม
ค่ะ อ่าใช่ใช่
อันนี้ของพี่มาจากปลาอะไรครับ
อันนี้เครื่องในปลามงจะหอมพอดองขึ้นมาแล้วมันจะหอม
ปลามงมันจะ อุ้ยหอมอ่ะพี่หวานนี่เป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิดเลยป่ะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ หรือว่าทำอาหาร
ก็ค้าขายค่ะค้าขายอาหาร
ค้าขายใส่กะปิลงไปนะครับ และไอ้สูตรไตปลาเนี่ยเริ่มทำมานานยัง
เปิดร้านอาหาร อ๋อ3 ปีแล้วค่ะเพราะว่าเปิดร้านอาหารอาหารใต้ค่ะ
อ๋อเคยขายอาหารมาก่อนแต่หลังจากนั้นก็เลยมาปรับทำเป็นสูตรไตปลาแห้งของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่
แล้วมันต่างกับคนอื่นเขายังไงอ่ะ
ก็ของคนอื่นของคนอื่นนี่เขาจะเนื้อปลาจะเนียนมากเลยแบบเละ
มันมีทีเด็ดตรงไหน อ๋อเนื้อมันจะแหลกไปหมดเลยแต่ของเราเราจะใส่แบบเป็นชิ้นๆ
ค่ะ แหลกหมดเลยของเรานี่จะมีเป็นชิ้นค่ะ
ตามด้วยพริกแกงป่านะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกะทิด้วย โอ้โห
ค่ะ พริกไทยอันนี้พริกไทยนะคะ
ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ และอันนี้ก็คือผิวส้มแขก
ค่ะใช่
ทำไมถึงต้องใส่ผิวส้มแขกครับ
ก็ให้มันออกเปรี้ยวๆกลมกล่อมหน่อยอันนี้ตะไคร้
ฮะ ครับตะไคร้ใส่ลงไปเยอะๆเลย
ค่ะอันนี้ข่านะฮะ
ค่ะ
ข่า
พี่หวานบอกว่าผัดไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้เหมือนกับเครื่องเนี่ยมันเข้ากันได้ดีแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่หวานครับชุดที่ใส่นี่เขาเรียกชุดอะไรครับผมวันนี้
คอตั้งแขนจีบถ้าเป็นแบบภูเก็ตเขาจะเรียกชุดบาบา
ชุดบาบาอ๋อเหมือนเป็นชุดประจำของคนภูเก็ตเขาใส่ไปไหนบ้างใส่ไปออกงานไปอะไรหรือว่า
ใช่คนจีน ก็เวลาถ้ามีงานก็จะไปถ้าเขาแต่งกันเป็นชุดพื้นเมือง
อ๋อ โอเคครับอันนี้เราก็ได้ไตปลาแห้งอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือไปทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลย
ค่ะได้เลยค่ะ
กินกับผักสดๆนะฮะ
เอาละ
โหหอมอ่ะเพราะมันเสร็จใหม่ๆด้วยไง
หอม ใช่
ผักมันมีความหวานความกรอบนะครับแล้วก็เจอความเผ็ดของแกงไตปลาเข้าไปที่มันหอมพอดีแล้วมันไม่เค็มเกินไป
ใช่
และรสชาติความเผ็ดร้อนทุกอย่างมันลงตัว
อืม
กินตรงนี้ก็ติดใจแล้วอยากจะขอแบ่งไปทำเป็นเมนูในแบบ
อ๋อได้
Foodwork สักหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้
ได้นะครับโหขอบคุณมากเลยครับพี่หวานใจดีมากวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะได้ ค่ะได้สวัสดีค่ะ
จุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้นะครับก็คือการเดินทางออกไปยังหาดไม้ขาวที่อำเภอถลางเพื่อไปตามหาจักจั่นทะเลสุดยอดวัตถุดิบชั้นดีที่อยู่คู่กับชาวบ้านและธรรมชาติที่ภูเก็ตแห่งนี้มาอย่างยาวนานครับวันนี้โชคดีมากๆครับคุณลุงจูนะครับคนท้องถิ่นผู้ริเริ่มและชักชวนให้ชาวบ้านละแวกนี้นะครับหันมาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเรียกได้ว่าเป็นปราชญ์ประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้จะพาผมไปรู้จักกับจักจั่นทะเลกันให้มากขึ้นครับฟังชื่อวัตถุดิบวันนี้แล้วชักอยากจะรู้แล้วละครับว่าจักจั่นทะเลที่ว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไง เจอไหมเนี่ย ไหนเนี่ยจักจั่นน่ะ ช่วยบ้างสิช่วยบ้างช่วยเนี่ยช่วยกันขุดหน่อยว้า ไข่ดาว บอกให้มาช่วยก็ไม่มาช่วยดู ไม่เห็นจะเจอจักจั่นทะเล โอ้ ไข่ดาวมานี่เหรอช่วยกันขุดอย่างนี้แล้วขุดลงไป เฮ้ยนี่ไข่ดาวนี่บุ๊กได้ลูกจักจั่นดู
ไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวทำอะไรอยู่
ว้าว
ไข่ดาวทำอะไรอยู่ไข่ดาว
โอ้โหคุณลุงมาเจอผมสักทีนี่ทักแต่ไข่ดาว
ครับ ครับผมพอไข่ดาวซุปเปอร์สตาร์ทักก่อน
โอ้ทักซุปเปอร์สตาร์ก่อนด้วย โอ้ลุงผมกับซุปเปอร์สตาร์เนี่ยมาตั้งแต่เช้าเนี่ยหาได้ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวเล็กนี่ยังทำหาไม่ได้
ทำอาหารไม่ได้
เราต้องเอาตัวใหญ่ตัวโต
แต่ด้วยปกติตัวเล็กๆแบบนั้นเขาไม่กินใช่ไหมตัวเล็กๆเม็ดข้าวสารเขาก็จะปล่อยเพื่อให้โตต่อไปจะได้มีให้จับให้กินกันไปนานๆ
ครับปล่อยครับปล่อย ใช่ใช่ครับ ใช่เราต้อง
อ่ะแล้วมันต้องหายังไงมันใช้มือขุดได้ไหม
ถ้าว่ามันต้องใช้ต้องยิงใช้สวิงตรงนี้เขาเรียกสวิง
สวิงแต่ลุงทำขึ้นมาเองใช่ไหม
ครับผม ใช่เป็นภูมิปัญญาของ
อันนี้ก็คือไม้ต้องใช้ไม้อะไรครับมาดัดให้โค้ง
ไม้หนามเล็บเหี่ยว
แล้วเป็นไม้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
มัน ไม้อื่นมันไม่ให้ตัวมันไม่ยืดหยุ่น
อ๋อน้ำเล็บเหยี่ยวเพราะมันจะดัดให้เป็นรูปได้ไม้ชนิดอื่นมันจะดัดไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ก็คือเอาเชือกมาผูกไว้ให้เป็นรูปนี้นะครับและอันนี้ก็คืออะไรตะข่าย
ผูกไว้ใช่ครับ อันนี้ตะข่ายครับ
ก็คืออันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาสืบต่อกันมาก็คือทำได้เองทุกบ้านนี่แหละงั้นคุณลุงพาผมไปจับตัวแบบที่มันกำลังกินดีกว่า
ได้
นะไป
อันนี้มันต้องมีเทคนิค
ทำยังไงอะ
อ๋อนี่ต้องตั้งนี้ตั้งนี้แล้วก็เรานวดทรายขึ้นมาแล้ว
แค่นี้ นวดทรายคือ
เราเอาเท้าเขี่ยทรายขึ้นมาเขี่ยทรายมานี้
เสียทรายขึ้นไปในสวิงเหรอฮะ
เขี่ยสวิงใช่
แล้วมันจะมีตัวนั้นติดเข้าไปเหรอ
ตัวมันจะอยู่ใต้พื้นทรายที่เราเขี่ยไปเนี่ย
เอาทำไมคุณลุงรู้ว่ามันมีตัว
อ๋อมันเท้ามันสัมผัสเวลาน้ำขึ้นยกสวิงขึ้นถ้าไม่นั้นน้ำจะตีตัวออกหมด
อ๋อ
น้ำลงใต้
เวลาน้ำขึ้นเราต้องยกสวิงขึ้นคุยเลย
ยกขึ้น อันนี้คุยเลยเอาเลยเอาเลย
คุยคุยคุย
เอาเลย นวดขึ้นลึกๆอย่างนั้นต้องใช้แรงด้วย
กว่าจะคุยได้แต่ละตัว
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้แค่เปลือก
อันนี้คาบมัน
อันนี้ข้ามมันอย่างผมมาเมื่อเช้าเนี่ยผมใช้มือขุดอย่างนี้ไม่มีทางได้เลยเหรอได้ไหม
มันก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนน้อยแต่โน้น
อ๋อถ้าใช้มือขุดก็จะได้แต่ยาก
ได้เหมือนกัน
ผมต้องจับได้สิโอ้ยแต่มันเหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะคุยอ่ะ
เยอะตัวแล้ว เหนื่อย เอาเลย
คุยคุย
เอาเลย
คุย
ไปแล้วไปตัวแล้วตัวแล้ว
ยก
ใจแล้วเห็นไหม เก่งมาก
คุณลุงแล้วมันกัดไหมครับเนี่ย
โอ้ไม่กัดครับไม่กัด
มันไม่กัดเนอะ
ตัวนี้ไม่มีกัดคือสายพันธุ์แบบที่เรานิยม
ปกติที่เรานิยมกินไง
ทั่วไปปกติทั่วไปเขาเรียกว่าจักจั่นทะเลเพราะว่าตัวมันคล้ายจักจั่นมันต้นไม้แต่ว่านี่มันอยู่ริมทะเลไง
อ๋อหน้าตามันเหมือนจักจั่นที่อยู่ในต้นไม้คล้ายกันเลย
คล้ายกันคล้ายกัน ใช่กันคล้ายกัน
ใช่ใช่ผมเคยเห็นจักจั่นอันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน
คล้ายกัน ใช่
<laughs> มันจะคล้ายๆกับกั้งปูกุ้งมารวมกัน3 อย่าง
ใช้มือก็ได้ ตระกูลเดียว ตระกูลเดียวกันเนาะ ใช้สวิงก็ได้ใช้มือจับก็ได้เนี่ยเจอแล้ว
คุณลุงจับเก่งมากอ่ะ
เจอแล้วเห็นไหมเนี่ย
ยืนอยู่เฉยๆก็ได้ผมไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
เนี่ย เยอะเลยเนี่ย
แล้วมันดูตัวผู้ตัวเมียก่อนไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียตัวผู้ไม่มีไข่อย่างเงี้ยเหรอ
ตัวผู้นี้มันจะสั้นกว่าสีจะเข้มกว่ากระดองจะเข้มกว่านี้หน่อยหนึ่งสั้นกว่า
ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียจะใหญ่กว่า
ประมาณเนี่ยพูดประมาณนี้ก้อยเลย
จะเห็นได้ชัดเลยคือถ้าจับดูแล้วมันจะนิ่มเลย จักจั่นทะเลเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับจัดเป็นสัตว์ที่อยู่ระหว่างปูกับกุ้งแต่จะมีลักษณะรูปร่างค่อนไปทางปูมากกว่าจักจั่นทะเลที่สามารถพบได้ในจังหวัดภูเก็ตนะครับจะมีด้วยกัน3ชนิดก็คือจักจั่นนางแอ่นครับผมจักจั่นควายและจักจั่นทะเลซึ่งคุณลุงบอกว่าจักจั่นที่อร่อยที่สุดก็คือจักจั่นทะเลนี่แหละครับ เอามาผมจับบ้าง และไอ้วิธีจับแบบนี้ใครเป็นคนคิดให้อ่ะ
พ่อครับเป็นคนแรก
คนแรกของภูเก็ตเลย
ใช่ผมใช่ครับ
จริงเหรอคุณพ่อคุณลุงเป็นคู่บุกเบิกการจับจักจั่นทะเลเลยเหรอ
เออ ใช่ครับผมตอนนั้นแบบ แม่กับพ่อจับจักจั่นทะเลทีนี้เขามาซ้อมปืน
อ่ะเขามาต่อ
โดนแม่
เฮ้ย
ไปรักษา พาแม่ไปโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต
อ่ะฮะ
ทีนี้รักษาเสร็จ ไม่รู้จะเอาอะไรไปฝากหมอ แม่ก็เลยเอาจักจั่นทะเลทอดแล้วไปฝากหมอ
อ่ะฮะ ซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วเก็บมาไว้กินเอง
ใช่ ทีนี้หมอบอกว่าหมอกินแล้วติดใจอร่อยเขาก็ถามแม่ ว่าตัวนี้มีไหมเขาจะเอาไปลองทำที่ร้านอาหารดูพ่อก็เลย
อ่ะฮะ อืม
หิ้วขายใส่ตะกร้าตัวละ25 ตังค์ สมัยเมื่อประมาณ30
อ๋อ
ปีที่ผ่านมาตอนนี้ผมสานต่อจากพ่อมา
คุณ ลุงทำอาชีพจับจักจั่นเป็นอาชีพเลย
ใช่
คุณลุงครับตรงนี้คือหาดไม้ขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่เป็นแหล่งที่มีเยอะที่สุดในประเทศไทยไหมครับคุณลุง
เยอะสุดในประเทศไทยใช่
เหตุผลอะไรจักจั่นทะเลชอบอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อเพราะมันทรายด้วยที่ละเอียดด้วยความเค็มของน้ำทะเลด้วยแล้วก็ระบบนิเวศมันมีความสมบูรณ์อยู่
มัน คุณลุงอย่างนี้ถ้าเราจับมากๆแล้วมันจะหมดไหมอ่ะ
อ๋อไม่หมดครับตัวนี้ขยายภายในวันหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นตัวต่อวัน แต่เราต้องมีข้อแม้ว่าตาข่ายที่จับต้องเฉพาะ
อ๋อ
1.5 เซน
คือรูตะข่ายต้องใหญ่หน่อยเพื่อให้ตัวเล็กมันได้ไปขยายพันธุ์ไปเจริญเติบโต
ต้องใหญ่ต้องใหญ่ ตัวเล็กมันรอดไปเอง
จักจั่นทะเลเป็นสัตว์ที่บอกคุณภาพของสิ่งแวดล้อมของหาดได้เป็นอย่างดีครับเพราะว่าสัตว์ชนิดนี้นะครับชอบอยู่บริเวณหาดทรายสะอาดบริเวณไหนที่มีการปล่อยของเสียลงทะเลนะครับเราจะไม่เห็นจักจั่นทะเลเลยครับและที่หาดไม้ขาวแห่งนี้นะครับจัดได้ว่าเป็นหาดที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากเมื่อเทียบกับหาดอื่นๆในจังหวัดภูเก็ตคุณลุงบอกว่าเป็นเพราะว่าทุกคนในชุมชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาทำหน้าที่ดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีครับแม้ว่าทุกวันนี้นะครับจะไม่มีเต่ามะเฟืองให้เห็นเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่าจักจั่นทะเลถือเป็นรางวัลให้กับชาวบ้านที่นี่ที่ช่วยกันดูแลรักษาหาดไม้ขาวนั่นเองครับ
คุยเขี่ยใส่เขี่ยใส่ลองอีก
คลื่นกำลังลงต้องค่อยๆแทรกลงไปในทรายเบาๆไม่งั้นมันจะหนีตะวันออกไปในสวิงแล้วเท้าคุณผู้ชมก็จะมีสภาพแบบนี้แดงอย่างนี้เลยครับ
ลองอีก ลองอีก โอ้ ได้นะสองเท้าตัวเยอะโอ้โห
เอ้ยเพียบเลย
ปูด้วยปูด้วยปูฤาษีบ้านเราเรียกปูฤาษี
ปูนี่เราทำอะไรอันนี้เอาไปทำอะไรกินได้ปูฤาษี
อ๋อกินไม่ได้ปูที่กินไม่ได้ก็ไม่กินกันกินไม่ได้
อ๋ออ่ะปล่อยปูแล้วนะโอ้แสดงว่าเมื่อเช้าผมไปหาผิดที่ใช่ไหมคุณลุง
นี่ ผิดที่ใช่คนมันอยู่เยอะมันจะหนีเราไป
ที่ที่เราจะไปจับจักจั่นทะเลต้องเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำ
ใช่ ใช่ถูกต้องใช่ใช่ถูกต้อง
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยเพียบเลยไอ้
เนี่ยได้แล้วได้แล้วโอ้ยโอ้ย ได้ได้ได้นี่มัน
นี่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 ตามันยกขึ้นมานี่ดูตัวนี้ตายกขึ้นมาเห็นไหม
เออใช่ใช่ เออใช่ตามใช่ใช่
คือเขาจะโผล่พ้นทรายขึ้นมามอง
เออใช่ตัวนี้กินสดได้เลยแล้วมันจะหวาน
จริงเหรอ
เออหวานมาก
กินตรงนี้เลยนะไม่ต้องไปจิ้มไม่ต้องไปทำให้สุกเหรอ
อืม ไม่ต้องได้เลยดิบๆได้เลย
โอ้ยถามจริง
ได้เลยอร่อย
แกะกระดองมันออก
เออใช่เป็นต้นพืชที่มันกิน
เหมือนเส้นดำที่อยู่หลังกุ้งเราก็ดึงออก
เออใช่มันเป็นต้นที่กินเป็นอาหารของมันไม่มีแบคทีเรียตัวนี้กินได้เลย
อร่อยปะ
มันจะหวานอร่อยนี่เลย หวานจริง เอาเลย
ผมจะเชื่อดิ ได้
ลองดู
พอเห็นมันแดงๆไข่แดงๆแบบนี้นะผมนึกถึงแบบตำปูม้าสดๆแล้วแบบในแล้วหั่นออกมาข้างในในปูมีไข่อย่างเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ใช่
แต่มันอร่อยจริงเหรอ
ลองดู ออกหวาน
ไข่ปู
เออใช่
ทะเลดองที่เรากินในส้มตำหรือว่าปูทะเลดองที่เราชอบกันน่ะ
ครับครับ
รสชาติแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ครับ
โดยเฉพาะตรงไข่เนี่ยมันจะคล้ายๆกับมันหัวกุ้ง
อืมใช่ใช่
มันก็มีความคล้ายๆมันปู
อืมใช่
และตัวเนื้อตัวอะไรของมันเนี่ยก็จะมีความคล้ายกุ้ง
ครับผม
อร่อยมากเลยครับคุณลุง
ครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ต้องขอเอาไปทำเมนูแบบง่ายๆกินกันริมทะเลชิลๆสักหน่อยดีกว่า
เออ เออได้ได้
โหเมื่อกี้ชิมสดๆแล้วนะคุณลุงเด็ดมากอ่ะหวานมันมากนะ
ครับ เออ
ผมเลยคิดเมนูแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนขึ้นมา
<laughs>
ทำแบบกุ้งแช่น้ำปลาน่าจะแซ่บอยู่
อืมอร่อยอร่อยเหมือนกันครับ
นะ เราก็จะเอามาแช่ด้วยซีอิ๊วขาวนะ2ช้อนโต๊ะก็พอแล้วเพราะว่าเขามีความเค็มอยู่แล้วแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงให้มันหวานๆจริงๆแล้วแช่น้ำปลาเขาไม่ได้ใช้น้ำปลาหรอกครับเขาใช้ซีอิ๊วขาวกัน
อืม อ่าครับผม อ่าที่ขาว
อันนี้คือคุณผู้ชมเอาสูตรนี้ไปใช้กับกุ้งแช่น้ำปลาได้เลยนะครับ
อืมได้ครับ
แล้วก็ใส่น้ำปลานิดเดียว
เออครับ
ไม่เอารสเค็มแต่ว่าไม่งั้นมันจะไม่มีกลิ่นไง
อืมใช่ไม่มีกลิ่นหอม
มันต้องมีกลิ่นแบบน้ำปลานิดนึง
อืม
ไม่ต้องแช่นานนะประมาณสัก5 นาทีนี่ก็เหลือเฟือแล้วถ้าเกิดสุกๆไปทำเมนูอะไรได้บ้างอะ
ทอดเทียมพริกไทยชุบแป้งทอดยำมะม่วงแกงกะทิแกงส้มหลายเมนูเลยนะครับ
มันกินได้ทั้งดิบแล้วก็สุกเลยนะ
อืมครับผม
น้ำจิ้มเนี่ยง่ายๆก็เหมือนพวกกุ้งแช่น้ำปลาหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปก็เป็นกระเทียมสับนะครับ
เออ อ่า
ต้องสับละเอียดนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอกระเทียมชิ้นใหญ่ๆหรือว่าพริกขี้หนูสับละเอียดชิ้นใหญ่ๆเงี้ยมันไปกลบ
อืมใช่กรอบตัวจักจั่นหมด
รสชาติเขาหมดต้องเป็นเล็กๆใช่เล็กๆแบบนี้ครับใส่ลงไปเลยน้ำปลาประมาณแค่ช้อนเดียวแบบนี้ผมใส่มะนาวกับน้ำปลาจริงๆแล้วปริมาณเกือบเท่าๆกันเลยมะนาวจะเยอะกว่าสักนิดนึง
อืมครับ เออครับ
ประมาณสักช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูจักจั่นทะเลแช่น้ำปลาครับ ชิมเลยดีกว่าผมรอไม่ไหวแล้วน้ำลาย
ครับ เอาเลยครับครับ เคี่ยวมะนาวได้ความหวานตัวจักจั่น
แต่แปลกอย่างหนึ่งลุงพอเอาจักจั่นมาโดนน้ำปลาโดนมะนาวแล้วมันกรอบมากขึ้น
ครับครับผม
มันกรอบกว่าที่ผมกินสดๆเมื่อกี้
อืมใช่ใช่เนื้อกรอบ
เปลือกอะไรมันกรอบไปหมดเลยอะฮะ
ครับครับผม
ชิมแบบนี้รู้สึกมันอร่อยมากจริงคุณลุงโหแซ่บมากเลยอะเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องหาไปทำเมนูผมเยอะๆแล้วผมว่าเด็ดมาก
ครับผม
นอกเหนือจากจักจั่นทะเลแล้วนะครับ วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะทำความรู้จักก็คือผักลิ้นห่านครับ คุณลุงเล่าให้ฟังว่าผักชนิดนี้นะครับเป็นผักพื้นบ้านของชาวบ้านที่นี่มาอย่างยาวนาน โดยปกติจะขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ริมชายหาด แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สึนามินะครับชายฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไป ผักชนิดนี้ก็ลดน้อยลงทุกวัน เรียกได้ว่าหาทานได้ยากมากครับ แทบจะสูญพันธุ์เลยก็ว่าได้ คุณลุงนะครับจึงเป็นแกนนำชุมชนเนี่ยชักชวนชาวบ้านในหมู่บ้าน ให้หันมาปลูกผักลิ้นห่านในครัวเรือน เพื่อเป็นอีกหนึ่งวิธีในการอนุรักษ์ ผักชนิดนี้ให้กลับคืนสู่ชายหาด และก็เพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้มีกินต่อไปนานๆครับ โอ้แต่ก็หน้าตามันก็แปลกดีนะไม่เคยเห็นแสดงว่าแต่ก่อนนี้ก็คือมีทั่วไปแล้วก็เป็นอะไรที่ชาวภูเก็ตนิยมทานกันอยู่แล้ว
พวก นิยมทานกัน
เอามาทำอาหารกินกันอยู่แล้ว
ทานกินกันใช่
อร่อยไหม
อร่อยครับเพราะว่ามันเป็นผักอยู่ริมทะเลแล้วเป็นผักที่ว่ามีไอโอดีนด้วยแล้วก็ปลอด
จอ อะไรดู อ๋อมีประโยชน์ด้วยเหรอครับ
มีประโยชน์ด้วยแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยธรรมชาติด้วย
อ่ะคุณลุงนั่งก่อนก็ได้ครับ เริ่มอยากลองชิมแล้วครับพอฟังแล้วมีไอโอดีนมีประโยชน์รสชาติอร่อยแต่ก่อนที่จะชิมเนี่ยถามก่อนขายได้ไหมจริงๆแล้ว
ครับ ขายได้กิโลละ200
ฮะ
ครับตัวนี้กิโล
กิโลละ 200
200 บาทต่อกิโล
แล้วมีแค่ที่ภูเก็ตที่เดียวเหรอ
แถวพังงาก็มีบ้างแต่มันไม่เยอะ
อ๋อแต่จะต้องอยู่ตามทะเลแหละว่างั้น
ตามทะเลครับตามทะเล
ไหนคุณลองเลือกให้ผมหน่อยดิว่าอันใบแบบไหนถึงจะอร่อย
อันนี้ก็ได้เลยครับ
อ๋อแล้วมันมีเหมือนหนวดด้วยนี่
อันนี้คือแขนงที่มันจะแตกต่อไปไอ้ตัวนี้มันจะเป็นต้นใหม่ต่อไปนี่1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น
อ๋อก็แตกเป็นต้นต่อไป
มันยาวไปเรื่อย
ใบไหนกินได้ครับผมจะลองชิมดู
ๆอันนี้กินได้เลยตัวนี้กินได้เลือกครับอันนี้กินได้เลยครับ
อันนี้กินได้หมด คือกินได้ทั้งต้นแหละว่างั้น
กินได้เลยครับกินได้ต้นเลย
อ่ะเอาก่อน
กินได้
<laughs> เพื่อความชัวร์
มันจะออกหลอมๆนิดอร่อย
อร่อยไหม อุ้ยทำหน้าอร่อยก่อนสิ
อร่อยครับ จริงอร่อยครับ
ค่อยน่าเชื่อถือหน่อยแบบนี้
ไม่ใช่ ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นครับผม
ครับไม่
ชิมดีกว่า พอกัดเข้าไปมันจะกรอบก่อนเหมือนเรากินพวกผลไม้เลยมีความกรอบเสร็จแล้วมีความขมอ่อนๆมาแล้วมันจะมีเหมือนน้ำหวานๆน่ะแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะ
ครับนิดๆแล้วอย่างเป็นผักที่ว่าเราปลอดสารพิษด้วย
อ่ะ ครับ
ธรรมชาติด้วย
ผักอันไหนไม่อร่อยหรืออร่อยนี่ลูกสาวผมเนี่ยชอบกินผักมากต้องเทสจากกลิ่นก่อนนะครับเป็นไงครับผ่านไหมครับกลิ่นถ้าอาการอย่างนี้แปลว่าผ่านนะครับ
เรากินเลย
นี่เรื่องกินผักนี่บอกเลยลูกสาวผมนี่ เป็นหมาชีวจิตครับ แสดงว่าของดีมีคุณภาพครับ มาถึงภูเก็ตทั้งทีไงก็อยากชิมเมนูจากผัก
ต้อง ครับ
ลิ้นห่านสักหน่อยเดี๋ยวผมเป็นคนเก็บให้คุณลุงทำอะไรให้ผมชิมได้บ้าง
วันนี้จะต้มกะทิผักลิ้นห่านใส่กุ้งสด
อ่าฮะต้องมาที่ผักลิ้นห่านใส่กุ้งสด
ครับผม
โอ้โหคุณลุง
ครับ
กว่าจะได้มาทำอาหารเนี่ยต้องบอกว่าสนุกครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าง่ายนะที่กว่าจะได้วัตถุดิบดีๆมาทำอาหารเมนูแรกเอาเมนูแรกก่อน
สนุก เมนูแรกก็ผักลิ้นห่านต้มกะทิใส่กุ้งสดใส่ไปเลย
ใส่หางกะทิลงไปเลย
ใส่ไปเลย ต้มหางก่อนเดี๋ยวหัวใส่ที่หลัง
อ๋อต้มหางก่อน
เพื่อให้ความเข้มข้นของกะทิแล้วก็ทีนี้ก็ใส่กะปิไปครับได้
ประมาณ 2ช้อนโต๊ะ
ใส่ผักลงไปครับใส่กุ้งไป
ใส่ผักก่อนใส่กุ้งทีหลังเนาะ
กุ้งไปเลยครับเดี๋ยวเราให้เดือดสักพักหนึ่ง เติมหัวกะทิไปนะเติมเกลือไปนิดหนึ่งน้อง
1ช้อนชา น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็รอให้เดือดเลยตักใส่จานได้เลย
คนได้เลย เราให้เดือดตักใส่ถ้วยได้เลยครับ
สูตรนี้นะครับเย็นนี้อยากลองทำก็เป็นผักกาดขาวก็ได้นะเพราะว่ากะปิกับเครื่องอย่างอื่นเนี่ย
ครับ ได้ ครับ
หาได้อยู่แล้วแต่ว่าผักลิ้นอ่านอาจจะหายากนิดนึงต้องมากินที่ภูเก็ต
ครับผมใช่
อ่ะเมนูแรกเราเสร็จไปแล้วนะครับ ครับมาถึงเมนูที่2จักจั่นทะเลทอดกระเทียมพริกไทย
ใช่ครับ
ตั้งน้ำมันให้ร้อนแบบนี้มาเที่ยวภูเก็ตไปซื้อจักจั่นที่ตลาดมากินมีวิธีเลือกไหมว่าต้องเลือกยังไง
ให้ร้อนก่อน ดูลักษณะของลำตัวมันต้องมีลำตัวไม่ขาดท่อนสีมันก็ต้องไม่หมองเกินไปนะครับแบบสดๆนะครับต้องสด
สีต้องสดๆหน่อยอ่ะครับผมโอเคครับ
สดครับ ทีนี้เราก็เอาจักจั่นทะเลนะครับคลุกน้ำปลาหน่อยนึง
คืออย่าไปใส่เยอะเหยาะๆให้ทั่วเฉยๆ
ครับเอาก่อน
เขาเลย
ผสมแป้ง4 ช้อน
เป็นแป้งชุบทอดแหละครับหาซื้อได้ทั่วไปเลยครับผมฮะ
ครับผมใช่
คลุกเคล้าให้ทั่วแบบนี้นะครับ
ครับใส่ไปเลยนะครับเทียมพริกไทยตำ
ครับกระเทียมพริกไทยคุณลุงตำไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ใช้พริกไทยดำด้วยนะ
ตำเรียบร้อยแล้ว ไทยดำครับ
ใส่เลยครับคุณลุง
ใส่เลยครับ
โอ้โห
เอาเลยครับ
จักจั่นทะเล
ทอด
ลงแล้วก็หอมแล้วครับ
เลยครับใช้เวลาสัก7 นาทีครับ
ปกติที่บ้านนี่คุณลุงทำอาหารบ่อยไหมครับ
ครับทำเองครับทำกินเองหมด
ทำกินเองหมดเลย
ครับเมื่อก่อนผมทำกุ๊กอยู่ครับ
เมื่อก่อนเป็นกุ๊ก
เป็นกุ๊กอยู่ป่าตองสมัยก่อน
เป็นกุ๊กอยู่ในป่า
ครับ
<laughs> เป็นกุ๊กอยู่ป่าตอง และเมนูที่2เราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
จักจั่นทะเลทอดกระเทียมพริกไทย
ครับผม
งั้นเดี๋ยวคุณลุงรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาชิมพร้อมกันกับเมนูของผมได้ไอเดียจากคุณลุงเนี่ยแหละครับที่จะมาประยุกต์เป็นเมนูในแบบฉบับของ Foodwork ในวันนี้ครับ
ครับ
วันนี้ผมจะทำเมนูจักจั่นทะเลลอยแพครับ ระหว่างที่ผมรอน้ำมันร้อนนะครับผมก็เลยทำอย่างอื่นไปก่อนครับก็จะมีหอมใหญ่แล้วก็มีพริกสามสีด้วยหั่นทั้งหมดเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆจักจั่นทะเลก็จะได้ไฮโซขึ้นมา แต่ว่าถ้าเรามาถึงภูเก็ตทั้งทีเนี่ยผมก็จะทำอาหารให้มีรสชาติแบบคนภูเก็ตเราไปได้แกงไตปลามาครับอันนี้เป็นไตปลาแบบสำเร็จรูปก็คือถ้าคุณเอาไปใส่น้ำใส่ผักก็เป็นแกงทานได้เลยแต่วันนี้ผมคงไม่ทำเป็นแกงไตปลาแน่นอนเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมจะทำเป็นแบบไหน ผักลิ้นห่านนะครับคือถ้าเรากินสดๆอย่างนี้จะได้ความกรอบมีรสเปรี้ยวขมนิดๆแล้วก็อมหวานแต่ถ้าเอาไปทอดนะความขมมันจะหายไปมันจะมีความกรอบแล้วก็มีรสหวานอยู่ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับเน้นนะครับว่าร้อนจัดๆไปเลยแล้วก็เบาไฟลงนิดนึงให้เหลือไฟกลางนะครับหลังจากนั้นคุณก็ใส่ผักลิ้นห่านลงไปแบบนี้ เพราะว่าถ้าคุณใช้ไฟแรงตลอดผักมันจะกรอบแล้วก็ไหม้ไปเลยครับ ลงไปแป๊บเดียวครับเหมือนเราทอดใบกะเพรากรอบอะครับเอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับต่อไปผมก็จะมาทำตัวจักจั่นก็เอาไปทอดอีกอันนี้ผมก็จะเอามาคลุกแป้งทอดมันเพื่อให้เวลาที่ผมนำมาผัดเนี่ยมันจะเกาะกับซอสได้ดีขึ้นจริงๆครับทอดให้กรอบเลยครับเหมือนที่คุณลุงบอกเลย พอได้ทั้งสองอย่างที่ทอดกรอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปรุงรสชาติให้เขาแบบง่ายๆเลยแล้วก็เป็นรสชาติแบบชาวภูเก็ตแท้ๆตั้งน้ำมันให้ร้อนนิดนึงครับผมเราก็เอาพริกแกงไตปลานะครับประมาณทัก2ช้อนโต๊ะใส่ลงไปผัดในน้ำมันให้หอมแบบนี้เลยครับผมขอเติมน้ำซุปลงไปนิดนึงนะไม่ต้องเยอะ ใส่ผักลงไปครับไม่ว่าจะเป็นพริกหวาน3สีนะครับหอมใหญ่ใส่ลงไปเลยสีก็สวยแล้วครับผัดทั้งหมดให้เข้ากันแบบนี้ผมขอปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลนิดนึงครับเพราะว่าสูตรของคนใต้นี่เขาจะไม่ค่อยมีรสหวานนะ เขาจะออกเผ็ดร้อนไปเลย ผัดให้ดูข้นๆแห้งๆเริ่มเห็นว่าผักทั้งหมดสุกใช่ไหมครับใส่จักจั่นลงไปเลยครับใช้ไฟแรงๆนะครับแล้วผัดเร็วๆแป๊บเดียวอย่าผัดนานนะครับเดี๋ยวจักจั่นไม่กรอบ แล้วผมก็จะเอาผักลิ้นห่านที่ทอดกรอบแล้วนะครับมาทำเป็นแพรรองไว้ที่จานนะครับเอาจักจั่นทะเลที่ผัดเรียบร้อยแล้วราดลงไปครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูจักจั่นทะเลลอยแพ หิวเต็มที่แล้วเนี่ย วันนี้ได้เกียรติจากอดีตเชฟจากระดับโรงแรมเลยนะครับผมมาทำให้ผมชิมวันนี้ เป็นเมนูที่รสชาติไม่จัดคุณผู้ชมคือมีรสเค็มจากกะปิเล็กน้อยแล้วได้ความมันจากกะทิแล้วความอร่อยมันคือความกรอบของผัก
ครับผม
คือเราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่อะไรไปเปลี่ยนรสมันเลย
อืมใช่ครับ
เอารสหลักๆของวัตถุดิบเนี่ยออกมา
ใช่
นั่นก็คือได้รสของกะปิของชาวภูเก็ตแล้วก็ความกรอบความมันความหวานจากผักล้วนๆ
ครับผม
โหเด็ดนะเนี่ยลุง ต่อไปก็ต้องเป็นอันนี้ละจักจั่นทะเลทอดกระเทียม
อาครับ
มันอร่อยมากเลยครับข้างนอกมันกรอบมากแล้วมันหอมกระเทียมพริกไทยแล้วก็คือผิวด้านนอกเนี่ยมันเหมือนหนังของปูนิ่มเลย
อืมใช่
คือมันกรอบไปหมดเลยกรอบเค็มแล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วพอมาเจอนี้จะเป็นหวานมันกินด้วยกันสบายเลย
กรอบ น้ำจิ้มครับ ครับ เออได้
แล้วข้างในเนี่ยครับมันเหมือนกับมีมันกุ้งหรือว่ามันปูอยู่
อืมใช่ครับ
และที่สำคัญคือมันไม่มีสารเคมีไม่มีการปนเปื้อนอะไรมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจริงๆอ่ะ
เออใช่ครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ ของผมนี่เป็นเมนูที่บอกว่าเหมาะที่จะกินกับข้าวมาก
อ่า
เพราะความกรอบกับความจัดจ้านของมันนี่นะสุดยอดคุณลุงในฐานะที่เป็นเชฟเก่ามาก่อนช่วยแบบวิจารณ์เมนูของผมสักนิดหนึ่ง
อันนี้มันจะออกรสชาติแกงแบบครึ่งแกงไตปลา
นะรสชาติคนภูเก็ตไง
เข้มข้นเผ็ดเข้มข้นแล้วก็ตัวนี้นะครับคือหนึ่งเราได้ความเข้มข้นจากแกงไตปลาแล้วก็สองเป็นจักจั่นทะเลสดๆได้ความหวาน
ครับ นะครับผม
แล้วก็เสริมด้วยผักลิ้นห่าน
มันให้ความกรอบ
ได้ความกรอบ
อย่างที่คุณลุงบอกนะครับเมนูนี้ผมต้องการให้มันมีรสชาติแบบคนภูเก็ตแท้ๆคือรสชาติของแกงไตปลานั่นแหละ
ครับ ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วจุดพิเศษของมันที่ผมเจอในวันนี้มันคือผักลิ้นห่านกับจักจั่นทะเล
เออ
คือสองอย่างนี้
มันเข้ากันได้
ใช่มันเข้ากันได้แล้ว
ลงตัวได้
มันเป็นวัตถุดิบที่ให้ความกรอบเป็นหลักจักจั่นทะเลผิวด้านนอกเวลาไปทอดก็จะกรอบ
เออ ครับ
ผักลิ้นห่านพอมาทอดก็จะกรอบเป็นเมนูที่ทานเล่นก็ได้นะครับหรือว่าทานจริงจังกับอาหารหลักๆก็ได้ถ้าคุณผู้ชมชอบเทคนิคการทำอาหารของเราทั้งสองคนในวันนี้นะทั้งของผมและของคุณลุงนะ
อืม ครับ
จักจั่นทะเลอาจจะหายากไปในบางพื้นที่ลองดูครับกุ้งหรือผมว่าจะเป็นพวกแบบตั๊กแตนทอดหรืออะไรเงี้ยนะ
ได้ได้ เออได้ครับ
มาประยุกต์ทำเมนูแบบเราได้เหมือนกันครับผมรับรองว่าอร่อยแน่นอน
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากครับนอกจากจะพาไปจับจักจั่นทะเลนะครับไปเก็บผักลิ้นห่านแล้วที่สำคัญเนี่ยยังให้เคล็ดลับในการทำอาหารดีๆกับผมด้วยขอบคุณมากเลยครับคุณลุงนะ
ครับ ครับครับครับดี
วันนี้สนุกมากเลยครับการมาหาวัตถุดิบวันนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับแต่ในความยากลำบากนะครับมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าการทำอาหารของผมวันนี้มันมีสีสันแล้วก็สนุกมากขึ้นแล้วพอได้วัตถุดิบมาทำอาหารนะครับมันรู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้อาหารมันอร่อยเป็นพิเศษเลยครับและถ้าอยากให้มีวัตถุดิบดีๆอย่างนี้นะครับกินกันไปนานๆเนี่ยพวกเราก็ต้องมาช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาทรัพยากรเอาไว้ครับเราจะได้มีวัตถุดิบดีๆแบบนี้กินกันไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมกับน้องไข่ดาวต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไข่ดาวลูก หนูจะไปหาจักรจันทร์ต่อเหรอ หนูยังไม่เข็ดใช่ไหม หน้ามืดจะเป็นลมกันอยู่สองคนไหมแยะไปเลย อยากไปก็ไปเลย ไปที่ ไป